กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่กำลังรับชม อยู่ในขณะนี้พี่น้องผมนะครับสวัสดสวัสดีปีใหม่ไทย อีกเทื่อหนึ่งเนาะนะครับพี่น้อง เมื่อวานนี้ก็สวัสดีแล้ววันที่สิบสองนะครับมื้อนี้สิบสามก็ยังอยู่ในบรรยากาศของวันสงกรานต์ พี่น้องครับ หลายหม่องหลายบ่อนนี่เพิ่นก็มีงานมื้อนี้ก็ได้นะครับคลึกครื้นกว่าทุกๆมื้อว่าซั่นเถาะ นะครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีพี่น้องผมตอนนี้ก็ได้เนาะสิบสาม เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อนะครับผู้ที่ เพิ่นเป็นเจ้าภาพต้นดอกเงินนะครับ ผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษา โรงเรียน บ้านหนองจิกตำบลบ้านกัวอำเภอยางศรีสุราษฎร์ จังหวัดมหาสารคาม นะครับกะ ยอดเพิ่นรวบรวมได้นี่ หลายทศประมาณ สองแสน กว่านี่แหละนะครับที่แดงบ่แน่ใจในตัวเลขที่แน่นอนนะครับก็สิประมาณนี้แหละนะครับ แต่ว่า ที่พี่น้องเป็นเจ้าภาพมานี่ ตัวเลขนี่ก็งามอยู่เด้นะครับพี่น้องครับ ข้อมูลที่ที่แดงนำมาฝากตอนพี่น้องในไลฟ์สดเท่านี้เป็นการทำนายตัวเลขนะครับทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อ นะครับก่อนที่สิเข้าสู่เนื้อหาของไลฟ์สดนี้นะครับที่แดงสิ พาพี่น้องมาเบิ่งยอดนี่สักก่อนนะครับเป็นยอด อ่าต้นดอกเงินที่พี่น้องเป็นเจ้าภาพเข้ามาเนาะนะครับ กราบขอบพระคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อนะครับพี่น้องครับ บุญกุศลอันยิ่งใหญ่เท่านี้นะครับรวมมา พี่น้องบางคนเพิ่นก็บ่ทันนี่ก็มีที่แดงทันบ่น้อว่าซั่นนะครับก็ที่แดงก็กำลังสิถวายเนาะนะครับก็ อนุโมทนาสาธุในบุญกุศลนำพี่น้องเนาะนะครับผู้ที่รวมมาแล้วก็ผู้ที่คิดว่าสิรวมแต่ว่าก็บ่ทันจังซี่แหมนะครับ เนี่ยครับพี่น้องครับยอดหนึ่งอ่าเก้าหนึ่งสามเก้านะครับเก้าหน้าเก้าหลังอยู่เด้ครับ เก้าหนึ่งสามเก้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับรายละเอียดต่างๆนี่ที่แดงกะ เอาโพด สู่พี่น้องเบิ่งใน ชุมชนแล้วล่ะนะครับว่า ผู้ใดเพิ่นเป็นเจ้าภาพเนี่ยจังซี่แหมนะครับ เก้าหนึ่งสามเก้านี่ก็ตัวเลขก็งามอยู่เด้อเนาะพี่น้องเนาะ เอาไล่นี่ ที่แดงสิพาพี่น้องมาเบิงข้อมูลแนวทางนะครับ เลขดังจากอำเภอยางสีสุราชพี่น้องผมนะครับ กับฮอดยามนี้เพิ่นกระถานะครับเรียกว่า คันพ่อหูแล้วว่า เป็น รถคันใดที่เป็นคันที่สิได้แห่รูปเหมือนของหลวงปู่ผลนี่กับ ตัวเลขทะเบียนรถนั่นก็สิดังทันทีเลยว่าซั่นเถาะนะครับ ตอนนี้เพิ่นก็น่าจะกำลังแห่อยู่เนาะเพราะว่าบ่ทันได้ค่ำปานใดนะครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบสามนาทีตอนนี้ก็ได้ ทิดแดงเบิ่งแล้วพี่น้องครับตรงกันเด้พี่น้องนะครับตัวเลขตรงกัน กับทะเบียน รถแห่เทวรูปพระนารายณ์ที่อยู่ ตำบลบัวหมาดแม่พี่น้องครับเลขตรงกันเด้นะครับผู้ใดเนาะปิงแปงปิงแปงมานี่เนาะ เอาขอบพระคุณครับพี่น้องครับพี่น้องอยู่ร่วมกันตอนนี้เจ็ดสิบสองท่านนะครับคุณหนิงนะครับบริจาคไอทิดแดงสวัสดีครับผมนะครับตามมาด้วยคุณสับกวิน นะครับ แล้วก็คุณ แหม่ม วงสุขนะครับ สวัสดีวันสงกรานต์เพิ่นว่า คุณภาวันอาจโยธาวัสดีใจทิดแดงนะครับคุณกรพัฒน์ สวัสดีปีใหม่มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับทิดแดงขอบพระคุณเด้อพี่น้องครับ พรที่ทิดแดงที่ได้รับนะครับพี่น้องให้มานี่ก็ขอให้ย้อนขึ้นกับพี่น้องเด้อนะครับ ร้อยเท่าพันเท่าพุ่นละเนาะนะในความปรารถนาดีก็ได้ ครับผมสวัสดีครับคุณพ่อนะครับคุณพ่อผู้เฒ่าจากหน้าดูนนะครับ ได้ตัวใดเนาะเลขรถวสันครับผมนะครับเดี๋ยวจังหน่อยที่แดงเซลสู่เบิงเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีพี่สาวสุพรรณนะครับ สวัสดี พี่แดงงวดนี้ขอให้ปังๆนะวสันครับปีที่ผ่านมาก็เจ็ดเก่าแล้วพี่น้องเจ็ดเก่าตรงๆเลยนะครับบ่ได้กลับเลยเนาะ นะครับปีที่ผ่านมาก็เก่าบนเก่าล่างเนาะ นะครับเลข นี่ครับ ครับผมสวัสดีคุณลุงทิพย์นะครับคุณเอกดีดี เอกคิวคิวนำนะครับ เอาที่แดงสิพาพี่น้องมาเบิงบัตรนี้ ย่ามมือแรงนะครับย่ามวนแรงวนง่ายก็คือวานั่นแหละ ตัวเลขตรงกันกับ เลขดังจากบอระบือพี่น้องครับ เลขดังจากบอระบือนี่เป็นเลขนี้นะครับนี่ที่แดงให้พี่น้องเบิ่งเมื่อวานนี้เนาะแปดเจ็ดสี่หกนะครับแห่องค์เทวรูปหน้าไร่นะครับบุญสงกูบัวหมาด อำเภอบอระบือ นะครับพี่น้องครับ แปดเจ็ดสี่หกนะครับตัวเลขตรงกัน ตรงกันอยู่สามตัวคุณได้พี่น้องนะครับตรงกันอยู่สามตัวโอ้ยมีนัยยะที่สำคัญแห้งพี่น้องครับ เดี๋ยวที่แดงเสียวมาสู่เบิงบัตรนี้ เลขดังยางสีสุราษฎร์นะครับเป็นเลขทะเบียนรถแห่ หลวงปู่ผลนะครับวัดบ้านหนองบัวน้อยนะครับตำบลสางแซงอำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัด มหาสารคามนะครับที่แดงไม่แน่ใจว่าภาพต่างๆนั่นเพิ่น เพิ่นหวงหรือบ่จังได๋นะครับแต่ว่าก็มีที่แดงขอไปนำที่แม่ป่าเพิ่นอยู่ภาพหนึ่งเพิ่นส่งให้อยู่นะครับเดี๋ยวสิเอาสู่เบิ่งครับเป็นภาพรถยนต์ ที่แดงกับ เบอร์อันหมวดจังหวัดไว้เนาะนะครับ ทะเบียนรถเนี่ยแปดห้าสี่เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อแปดห้าสี่เจ็ดพี่น้องครับ ป๊าดที่ตัวที่แดงก็ขึ้นนำอยู่เด้ ขึ้นนำเลขเจ็ดขึ้นนำเลขแปดเนาะย่านมันเป็นคืองวดก่อนหกสามแล้วมาออกสามหก งวดนี้ก็ขึ้นขึ้นนำว่ามันสิออกแปดเจ็ดแล้วมันสิมาออกเจ็ดแปดล่างอยู่บ่ซั่นเด้ก็ปรากฏว่า ทั้งอยู่บ่อระบือทั้งอยู่ย่างสีนี่ มีเลขเจ็ดกับเลขแปดนำกันซั่นเด้ก็สิว่านั่นโอ้ยเนาะ นะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับตัวเลขตรงกันตั้งว่าสามตัวพุ่นเด้ ตรงกันสามตัวเด้อพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวที่แดงสิเทียบให้เบิ่ง พี่น้องคิดว่าจังใดนะครับสิจับคู่ใดว่าซั่นเถาะนะครับแล้วสามตัวนี้ คือว่าเพิ่นอาจจะมาอีหยังจังใดจังซี่แหมนะครับ เนี่ยครับ เลขดังย่างศรีสุราษฎร์แปดห้าสี่เจ็ดพี่น้องครับเลขดังจากบรบือแปดเจ็ดสี่หกพี่น้องผม ที่แดงก็ได้เว้าแต่เมื่อวานนี้เนาะถ้าเบิ่งว่าเลขอยู่ย่างศรีสุราษฎร์หลวงปู่ผลนี่สิเป็นเลขใด ก็ปรากฏว่าตรงกันอยู่สามเลขพี่น้องครับเลขแปด นะครับเลขเจ็ด แล้วก็เลขสี่พี่น้องครับ แปดสี่เจ็ดแปดเจ็ดสี่นี่แหละนะครับนี่ ตรงกันเด้นะครับ ก็สิมีเลขห้าตัวเนาะนะครับ เลขห้าตัวสี่ห้าหกเจ็ดแปด โอ้เลี่ยงตัวนี้เนาะนะครับสี่ห้าหกเจ็ดแปดทั้งสองหม่องนี่เลขห้าตัวว่าซั่นเถาะ นะครับ มีนัยยะที่สำคัญหลายหลายเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ในโขงเขตในพื้นที่นี่เพิ่นถ่าได้พี่น้องนะครับอำเภอออมแอมอำเภอใกล้เคียงนี่ถ่าว่าซั่นเด้ นะครับถ่างานนี่แหละถ่าสงกรานต์เบิ่งว่าทะเบียนรถคันใด ที่สิเป็นคัน ที่สิได้แห่รูปเหมือนรูปปั้นของหลวงปู่ ผลนะครับพี่น้อง หลวงปู่เพิ่นเพิ่นมรณภาพแล้วแต่หลายปีแล้วเด้อนะครับแต่ว่าก็มีตัวเลขอื่นนำอยู่นะครับพี่น้องเดี๋ยวที่แดงสิเอามาสู่เบิ่งเนาะนะครับ ตัวเลขที่ที่แดงเตรียมไว้ อันนี้ก็เป็นเลขที่มีนัยสำคัญคือกัน ทะเบียนรถแปดห้าสี่เจ็ดพี่น้องครับ รถนั้นหลายคันพี่น้องคันที่ได้หนึ่งเป็นคันลำดับที่สามสิบสองนะครับเป็นคันที่ได้เด้นะครับ เพิ่นให้ อ่านที่แดงถามเอื่อยเนาะนะครับเอื่อยบรรพังขี้ ระหว่างเพิ่นสิพันใส่กระดาษบักแน่นติ๊กเลยนะครับแล้วก็ให้ ให้แต่ละคันนั้นหยิบนะครับ หยิบแล้วก็บ่ทันให้เปิดเด้ถ้าให้เปิดพร้อมกัน ขั้นที่ได้น่ะสิเขียนคำว่าหลวงปู่ไว้ขั้นที่บ่ได้ก็สิเป็นกระดาษเปล่าจริงๆพี่น้องครับ ขั้นที่เพิ่นจับได้นั่นเป็นลำดับที่สามสิบสองว่าซั่นเอ่ยแล้วเว้าสู่ฟังเด้นะครับ เลขที่วัดนั้นหกสิบห้านะครับอันนี้เป็นตัวเลขที่สำคัญสำคัญนะครับอายุปู่เพิ่นเจ็ดสิบเอ็ดนะครับตอนที่เพิ่นมรณภาพนะครับพรรษาห้าสิบสามพี่น้อง นี่แหละนะครับพี่น้องครับเป็นตัวเลขประกอบเนาะนะครับ ก็ เอามาสู่พี่น้องเบิ่งเพื่อให้พี่น้องใส่อ่าประกอบการตัดสินใจนะครับอีกส่วนหนึ่งว่าจะต่อไปนะครับในการที่สีเลาะหาลอตเตอรี่ก็ได้เนาะ แล้วก็มีภาพรถยนต์นำนะครับพี่น้องที่แดงเบอร์หมวดจังหวัดไว้อยู่ดอกนะครับ เนี่ยพี่น้องขับรถคันนี้เด้อนะครับ แปดห้าสี่เจ็ดพี่น้องครับเนี่ยรถคันนี้ล่ะ ตอนนี้คิดว่าขบวนเพิ่นก็ยังบ่ทันแล้วเนาะเพิ่นก็น่าจะกำลังแห่อยู่นะครับ เพิ่นจับสลากภายในเช้าของ มื้อนี้เลยนะครับ แล้วก็จับสลากได้แล้วก็ไปแต่งรถเอรถนะครับ ประดับประดาผ้าแพรจังซี่ล่ะนะครับแล้วก็ นิมนต์อัญเชิญรูปปั้นรูปเหมือนของหลวงปู่เพิ่นขึ้นนะครับ ให้ไทบ้านได้สรงน้ำจังซี่แม่นะครับ เบิ่งคนที่แดงให้พี่น้องเบิ่งเบิดละไป ครับผมข้อมูลก็สิประมาณนี้แหละนะครับพี่น้องครับ ที่สำคัญก็คือว่า ทั้งสองหม่องสองบอนนะครับทั้งอำเภอยางสีสุราษฎร์กับทั้งอำเภอบรบือนี่ เลขตรงกันตั้งว่าสามตัวก็ยังว่าเนาะนะครับ แปดเจ็ดสี่พี่น้องตรงกันเด้อนะครับแปดเจ็ดสี่นี่แหละ ที่แดงว่าน่าจะมีนัยยะที่สำคัญอยู่เด้ คันพูดถึงว่าให้ที่แดงขึ้นมักเนาะที่แดงก็ขึ้นมักมาแต่ใด ย่านเพิ่นเลียนแบบงวดก่อนพุ่นน่ะนะหกสามลงมาเป็นสามหก งวดนี้ก็ย่านแปดเจ็ดลงมาเป็น เจ็ดแปดจังสิแม่นะครับปรากฏว่ามีอีหลีพี่น้องครับทั้งเจ็ดทั้งแปดเนาะนะครับ แปดเจ็ดสี่นี่ตรงกันพี่น้องครับหาได้บ่เนาะเป็นตาหาได้บ่พี่น้องทั้งสามตัวนี่แม่ อวยไปอวยมาจากหกเถื่อนำจังสินะนะครับ ย้ำว่าเป็นการทำนายตัวเลขเด้อพี่น้องเด้อทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลพี่น้องผมนะครับจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง นะครับพี่น้องครับ ครับสวัสดีอ้ายสมปองเด้อนะครับ สวัสดีคุณทินภูนะครับสวัสดีปีใหม่ครับที่แดงเฮงๆรวยๆปังๆตลอดไปครับ ครับขอบพระคุณครับคือกันเด้อพี่น้องสุสุผู้สุคนนะครับสวัสดีคุณอนง หงทองนะครับ สวัสดีคุณบุญมีน้ำเด้อขอให้มันหมานจ้าครับผมสาธุมาน้ำกันพี่น้อง นะครับคุณอ่อนเดชาชัยสวัสดีค่ะไอทิดแดงขอโศกน้ำแน่จ้า มาน้ำกันเด้อพี่น้องครับนะครับสวัสดี คุณพี่ สุพันธ์เนาะนะครับ สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะทุกท่านครับผมนะครับ ให้มันหมานเด้อพี่งวดนี้ก็ได้นะครับ นั่นแหละยอด อ่าต้นดอกเงินนะครับ ผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาก็ได้เนาะนะครับที่ หลายๆท่านนะครับรวมทั้งเอ่ยเพิ่นนำนะครับเพิ่นเป็นเจ้าภาพ ก็ได้นะครับเจ้าภาพรวมกัน นะครับเลขดังบลบือแปดเจ็ดหกสี่สาธุสาธุวสันนะครับ สามสองกดไว้แล้ว ครับผมนะครับเอา ลำดับที่สามสิบสองนี่รู้สึกว่าสิตรงกับของ อาจารย์ทอมบันไลน้ำพี่น้องนะครับอาจารย์ทอมบันไลเด้ ครับตรงกันนะครับ สวัสดีคุณวีรพงศ์นะครับมาท่านโมไอขึ้นอีกแน่ทะเบียนรถปูครับผมนะครับเดี๋ยวจะน้อยที่ดังสิขึ้นสู่เบิงเด้อ นะครับ ทั้งเทิงจัดไว้แปดเจ็ดเจ็ดแปด โอ้เอาทั้งเทิงอีกติพ่อเพิ่นสิบ่ลงลุมติคือจังใด ที่แดงกับ บ่ได้หัวซ่าแล้วทั้งเทิงเนาะนะครับก็ว่าเพิ่นอยู่แล้วแต่งวดก่อนนั่นนะ ก็ได้หัวซ่าเบิ่งเหลียวๆเบิ่งไว้ตั้งแต่ทั้งลุมเด้พ่อ แล้วก็ทั้งลุมนี่ก็ตั้งแต่เจ็ดแปดเด้พ่อแปดเจ็ดนี่ก็บ่อวยบ่กลับเด้ นะครับป๊าดติโตที่แดงจังได๋จังสามหาวประมาทปานนั้นซั่นเด้ นะครับ เขาก็วัดดวงพี่น้องครับ สวัสดีคุณออปโปนะครับสวัสดีปีใหม่วันสงกรานต์ทิดแดงสวัสดีครับผมนะครับประชาสัมพันธ์ดีเด่นจากอุบลราชธานีนะครับไอ้แล้วก็ได้เนาะ นะครับนัดโมบายมาร์คเจ็ดแปดห้าครับขอบพระคุณครับ มันหมานเด้อนะครับพี่น้องอยู่น้ำกันหนึ่งร้อยหกสิบสองท่าน ขออนุญาตขึ้นสู่เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับพี่น้องผู้เพิ่นมารุ่นเพิ่นกับบ่ทันเห็นก็มีนะครับ เนี่ยครับพี่น้องครับ เลข ดังย่างศรีสุราษฎร์นะครับ ทะเบียนรถแห่รูปเหมือนหลวงปู่ผลนะครับแปดห้าสี่เจ็ดพี่น้อง นะครับเลขดังบอระบือเป็นทะเบียนรถ แห่เทวรูปพระนารายณ์นะครับกู่บัวมาศ พี่น้องครับแปดเจ็ดสี่หกนะครับอันนี้อาจารย์ เอฟ ซี สารคาม อยู่บ้านเพิ่นเพิ่นแบ่งปันมาอันนี้ก็ออกคือกันงวดที่ อ่างวดของปีที่แล้วนี่ก็เจ็ดเก้าคือกันนะครับ จากบอระบือนี่ก็ได้เด้นะครับ อยู่ย่างศรีสุราษฎร์นี่ก็เจ็ดเก้าตรงๆคือกันนะครับปีที่แล้วนะครับพี่น้อง ก็จังว่าเลขตรงกันแปดเจ็ดสี่นี่แหละสามตัวนี่ตรงกันพี่น้องนะครับพิจารณาเด้อนะครับ ผู้ใดคิดออกว่าสิอวยจังใดแกเว้าสู่ทิดแดงฟังแน่ นะครับเอากราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อเขามาอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจ ซึ่งกันและกันในไลฟ์สดเท่านี้นะครับ ทิดแดงขออนุญาตลงเด้อบัดนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ไลฟ์หน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ สาธุสาธุขอให้ถูกแล้วถูกอีกค่ะครับผมนะครับสวัสดีคุณพมมาเด้อคอยมักเจ็ดแปดห้าโอ้นะครับ มักตรงกันกับนัดโมบายเลย เอามันมันครับพี่น้องครับ คุณปารมีนะครับสวัสดีค่ะที่แดงสวัสดีครับที่แดงกำลังลงพอดีเด้อ นะครับพี่น้องผู้เข้ามาใหม่เบิ่งย้อนหลังเอาเด้อนะครับพี่น้อง